สวัสดีครับ วันนี้ มาทำกับข้าวครับวันนี้ ย่างกุ้งครับ ก็มาพบกับ ช่อง YouTube บ่าวไกรศร Channel ครับ ไม่มีอะไรทำครับ ย่างกุ้งครับ กับข้าวเย็นวันนี้ ครับก็สวัสดีไปทาง เอฟ ซี หลายๆท่านครับ ช่วงนี้รถดำไม่ได้วิ่งครับ ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรลงให้ เอฟ ซี ดูครับ นะครับทำกับข้าวครับวันนี้ รถดำเราก็จอดอยู่โรงจอดครับ อุ้ยตก ซื้อกุ้งมาหนึ่งกิโลครับนี่ครับ ตัวใหญ่ๆครับ กับข้าวเย็นวันนี้ครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด กุ้งสดๆครับนี่ไปเอาอยู่ที่ ที่เขาที่เขาขายครับ อยู่ที่อำเภอเรนูครับ ตรงข้างๆปั๊มน้ำมันครับ ติดกับปั๊มน้ำมัน พีที ก็จะมีแกงหน่อไม้ ยายชอบครับ ครับ ตัวใหญ่ๆ โอ๊ะๆเลย สุกกำลังดีครับ ถ้าสุกกว่านี้นี่ครับ สุกกำลังดีเลย กิโลหนึ่งก็ สามร้อยห้าสิบครับ ตอนเอามายัง ยังเต้นอยู่ครับ เพราะว่าไปซื้อจากบ่อเขาครับ กุ้งแม่น้ำ นี่ นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ไป